สวัสดีค่ะยายหนูมาอีกแล้วจ้าวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ กินข้าวกับแกงปลาดุกค่ะ แกงปลาดุกใส่สายบัวเพิ่นว่าเนาะบ่แม่นสายบัวลอเกอร์เด้อค่ะ หรือว่าสายบัวลอเกอร์ <laughs> อันนี้มีของหวานยายค่ะ นี่บ่มีถ้วยค่ะไผสิมีจิตเมตตาเอาถ้วยมาส่งยายในเด้อจ้าสิใส่ของหวานแกงบวชอันบักแตงบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมากินข้าวนำกันจ้า หิวข้าว หิวข้าวหิวน้ำมื้อนี้สายแล้วค่ะมื้อนี้บ่มีแจ่วจ้ำค่ะ กินแบบ แกงปลาถ้วยเดียว ตอบคือเก่า สดคำแรกมันเผ็ด <laughs> แกงปลาดุกแซ่บค่ะแซ่บ บ่พูดพร่ำทำเพลงนะคะหิวข้าว มากินนำกันจ้า สุผู้สุคน กินข้าวแล้วจังเอิญเนาะ <laughs> กินได้หลายคำแล้วจังเอิญพี่น้อง มากินแซ่บคือเก่า สายๆมื้อนี้แดดฮ้อนๆแดดฮ้อนๆแต่ว่าลมว่อยๆ ลมวีลมว่อย ลมคือจัง ยามลอยกระทงใกล้คิดออกแล้วพี่น้อง ว่าจะสิเว้าหยัง <laughs> เว้าเรื่อง ใกล้สิถึงวันลอยกระทงแล้วค่ะ ก็ เป็นประเพณีของคนไทยเฮาเนาะ ทั่วประเทศนั่นล่ะก็คือว่าทั่วโลกหรือทั่วประเทศไทยยายก็จำผิดจำถูก <laughs> ก็ใกล้สิลอยกระทงแล้วค่ะ อีกบ่กี่มื้อเนาะจ้ะแล้วก็ ดีใจกับผู้เพิ่นมีคู่นะจ๊ะแต่ว่ายายขาดคู่อยู่เด้อไผสิมาลอยกับยายค่ะ <laughs> นัดไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ <laughs> คนสวยเลือกได้ค่ะเบ้ยค่ะนี่อาจสิเป็นสายบัวลอกเกิดอยู่ดอกค่ะ เว้าสนุกสนานกันพี่น้องบ่มีหยังดอก ก็ อิจฉาอยู่สำหรับคนที่มีคู่เนาะ แต่ว่ายายบ่เคยมีคู่ไปลอยกระทงจักเทื่อดอก กินน้ำกันเด้อค่ะ น้ำขวดหนึ่ง กินแก้เผ็ด เผ็ด โอ้ย มันเผ็ดอยู่เด้อค่ะ ยายสิกินอันนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะ กินข้าวกับของหวาน นี่ ยายบ่มีถ้วยกิน ใส่ถ้วยใส่กิน ยายก็ต้องกินแบบนี้ล่ะค่ะ ตามบ้านๆ ตามธรรมชาติเฮา ข้าวกับบักแตง <laughs> แกงบวดบักแตง ใส่สาคูเพิ่นนะ แตงไทยใส่สาคู โอ้ย แซ่บเด้อค่ะ เอาไปมาแซ่บกว่าแกงปลาดุก <laughs> กินข้าวกับของหวานค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บ บาดนี้ได้ของแซ่บไปแล้วค่ะพี่น้อง กินง่ายๆ ละบาดนี้ <laughs> กินแก้เผ็ด แต่ว่าแกงสายบัวเพิ่นเผ็ด กินในถุงนี่แหละเนาะจ้ะ บ่เป็นหยังดอก โอ้ย แซ่บเด้ กินข้าวกับของหวาน <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าอีกค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วเฒ่าเลย นี่กินข้าวกับของหวาน <laughs> เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บ ซื้อมาจากตลาด ถุงละ 20 บาทพุ่นน่ะ ได้บักหลาย หอม หอมคัก บักแตงไทย บักแตงไทยหรือว่าบักแตงจริงบ้านเฮานะ แม่นบ่ แซ่บคักเด้อเนี่ย โอ้ย เฒ่าแล้วบาด กินข้าวกับของหวาน แซ่บไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายขอเอาข้าวมาอีกกันแล้วค่ะ ข้าวเบิดไปแล้วกระสอบหนึ่ง เหลือกระสอบที่สอง <laughs> กินหลายเด้อค่ะ ได้กินหลาย ว่าสิกินตบท้าย แต่ว่ามันมากินกับข้าวมันคือแซ่บแต่ว่าเนี่ย มันบ่ได้ตบท้ายได้แนวนี้เนาะ กินข้าวกับของหวานแซ่บคือเก่า กินแกงปลาก็เสียดายแกงปลา แกงปลาก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันเผ็ด เพิ่นใส่บักพริกหลายโพด อยู่หม่องเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำโลด <laughs> ที่เก่าเวลาเดิม ว่าสลับสับเปลี่ยนกันกิน ว่าจะมันแซ่บเด้อ แกงปลาก็แซ่บ แซ่บเบิดทุกอย่างพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย